ดีเจภูมิพาหุ้นส่วนบริษัทร้องตำรวจไซเบอร์โดนหลอกขายนาฬิกาหรูสูญเงินล้าน วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายภาคภูมิตั้งสง่าหรือดีเจภูมิได้พานางสาวเพ็ญพรวงศ์นพรัตน์เลิศ หุ้นส่วนบริษัทรองเท้าของดีเจภูมิ และนายวรินทร์มิชา ซึ่งทั้งสองเป็นผู้เสียหายเข้าร้องขอความช่วยเหลือกับพลตำรวจตรีชัชปันธการคล้ายคลึงผู้บังคับการสอทหนึ่ง เนื่องจากทั้งสองถูกหลอกขายนาฬิกาหรู สูญเสียเงินมูลค่าไปรวมทั้งสิ้น สาม ล้านบาท โดยดีเจภูมิระบุว่าเนื่องจากนางสาวเพ็ญพรซึ่งเป็นหุ้นส่วนของบริษัท ต้องการจะลงทุนซื้อนาฬิกาหรูรุ่นเดียวกับที่ตนใส่ ซึ่งนาฬิการุ่นนี้ปกติแล้วราคาอยู่ที่ประมาณสอง ล้านกว่าบาท แต่ปรากฏว่ามีเพื่อนของตนส่งมาว่ามีเพจหนึ่งขายนาฬิการุ่นเดียวกันในราคาล้านกว่าบาท ชื่อเพจอารอนโรเล็กเดโทนาโลกิ สองพันสิบเก้า ซึ่งตอนนี้เพจดังกล่าวปิดหนีไปแล้ว ตนเห็นว่าราคาดีจึงส่งเพจนี้ให้นางสาวเพ็ญพรดูเพื่อนำไปติดต่อซื้อขายนาฬิกาแต่กลายเป็นว่า เป็นเพจหลอกขายนาฬิกาที่สร้างความเสียหายนับล้านกว่าบาท และยังมีนายวรินทร์เป็นผู้เสียหายอีกราย จึงพากันเข้ามาแจ้งความให้ตำรวจไซเบอร์ดำเนินคดีในเรื่องนี้ ด้านนางสาวเพ็ญพรกล่าวว่าเมื่อตนได้ติดต่อไปในเพจดังกล่าว ทางเพจได้แจ้งว่าให้แอดไลน์ ตนก็ดำเนินการแอดไลน์ไป หลังจากนั้นทางฝั่งผู้ขายก็ได้โทรไลน์มาหาตน ทำให้ตนเชื่อใจว่าน่าจะเป็นของจริง แต่เนื่องจากติดขัดทางด้านภาษาเพราะเขาพูดภาษาจีนปนอังกฤษ เลยเปลี่ยนมาเป็นการแชททางข้อความแทน หลังจากนั้นช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ตนกับฝั่งผู้ขายจึงได้นัดหมายที่จะมาดูนาฬิกาที่เซ็นทรัลเวิลด์ ซึ่งทางฝั่งผู้ขายอ้างว่า เนื่องจากไม่สามารถพูดภาษาไทยได้ เลยจะส่งตัวแทนนำนาฬิกามาให้ดู เมื่อมาถึงตามที่นัดหมาย ตนก็ได้พบกับคนที่นำนาฬิกามาให้ ซึ่งภายหลังทราบว่าเป็นเจ้าของนาฬิกาตัวจริงโดยตนกับเจ้าของนาฬิกาก็ได้ตรวจเช็คนาฬิกาแล้วพบว่าเป็นนาฬิกาจริง ไม่ใช่นาฬิกาปลอม จึงพิมพ์ไปยังผู้ขายว่าตกลงที่จะซื้อ ทางฝั่งผู้ขายจึงแจ้งมาว่า ขอให้โอนเงินเป็นสกุลคริปโตเคอเรนซีแทน เพราะเนื่องจากการโอนเงินระหว่างประเทศมีข้อจำกัดหลายอย่าง เลยต้องการให้โอนเป็นสกุลดิจิทัลจะดีกว่าตนจึงโอนเงินสกุลดิจิตอลไปประมาณ สี่หมื่น ยู เอส ดี ที หรือตีเป็นเงินไทยประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทปรากฏหลังจากโอนเสร็จฝั่งผู้ที่นำนาฬิกามาให้ดูกลับบอกตนว่า เงินยังไม่เข้าและสอบถามตนว่าจะนำนาฬิกาไปที่ฮ่องกงยังไง เลยทำให้ตนเกิดข้อสงสัยเพราะตนต้องการซื้อนาฬิกามาไว้เป็นของตัวเอง ไม่ได้มีหน้าที่รับหิ้วนาฬิกาให้ใครจึงทำให้เข้าใจในทันทีว่าตอนนี้ตนกำลังโดนหลอกซื้อขายนาฬิกา ด้านดีเจภูมิได้พูดสรุปเหตุการณ์ครั้งนี้ว่ามิจฉาชีพซึ่งน่าจะอยู่ที่ฮ่องกง ได้ดำเนินการหลอกทั้งฝั่งของนางสาวเพ็ญพรและเจ้าของนาฬิกาตัวจริงโดยหลอกนางสาวเพ็ญพรว่า จะให้คนนำนาฬิกามาให้ดูก่อนจะโอนชำระมาที่มิจฉาชีพส่วนเจ้าของนาฬิกาตัวจริงก็ถูกหลอกว่า ให้นำนาฬิกามาให้นางสาวเพ็ญพรดูซึ่งอาจจะอ้างว่านางสาวเพ็ญพรเป็นเพื่อนกับมิจฉาชีพ หากพึงพอใจมิจฉาชีพจะโอนเงินซื้อนาฬิกาให้แก่เจ้าของนาฬิกาตัวจริง หลังจากนั้นตนกับเจ้าของนาฬิกาจึงพากันไปแจ้งความดำเนินคดีที่สน.ปทุมวัน ซึ่งเบื้องต้นเจ้าของนาฬิกาเองก็ปฏิเสธว่าไม่รู้หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับมิจฉาชีพคนนี้แต่อย่างใด แต่เพื่อความสบายใจและอยากให้สามารถติดตามนำเงินกลับมา เลยเข้ามาแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจไซเบอร์เพิ่มเติมด้านนายวรินทร์มิชาผู้เสียหายอีกรายที่ถูกหลอกในลักษณะเดียวกันเล่าว่า ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่วันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาตนสนใจจะหาซื้อนาฬิกาหรูโรเล็กจึงไปหาสินค้าผ่านทาง Marketplace Facebook เจอ account คนจีนชื่อนายเลี่ยมได้นำนาฬิกาหรูที่ตนต้องการมาประกาศขายหนึ่งเรือนในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาท มีการคุยตกลงราคาผ่านทางไลน์ต่อมานายเลี่ยมได้ลดราคานาฬิกาให้เหลือเพียง แปดแสนสองหมื่น บาท ตนจึงตกลงที่จะซื้อนาฬิกาเรือนดังกล่าว จากนั้นวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมานายเลี่ยมได้แจ้งให้ตนเดินทางไปรับนาฬิกาหรูที่ร้านตรวจสอบนาฬิกาแห่งหนึ่งที่เซ็นทรัลเวิลด์ แต่เมื่อไปถึงกลับพบชายชาวจีนชื่อ เอ็ม อาร์ แอล โอ เอ็น จี ที ไอ เอ เอ็น แซด เอช เอ เอ็น จี ได้เดินทางมาส่งนาฬิกาเรือนดังกล่าวแทน ตนตรวจสอบสินค้าแล้วพบว่าเป็นของแท้ จึงสอบถามกับคนส่งนาฬิกาว่า เลขบัญชีคริปโตปลายทางที่ต้องโอนเงินไปนั้นถูกต้องหรือไม่ ซึ่งคนที่มาส่งนาฬิกายักหน้าบอกว่าถูกต้อง ตนจึงตัดสินใจโอนเงินผ่านบัญชีคริปโตเคอเรนซี ยู เอส ดี ที จำนวน สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญตีเป็นเงินไทยจำนวน แปดแสนสองหมื่น บาท แต่เมื่อโอนเสร็จสิ้น เอ็ม อาร์ แอล โอ เอ็น จี ที ไอ เอ เอ็น กลับบอกว่า เงินยังไม่เข้าบัญชีจึงไม่ยอมส่งมอบนาฬิกาให้ตนจึงเกิดการโต้เถียงกันอยู่พักใหญ่ แต่ไม่สามารถสื่อสารให้เข้าใจได้เพราะอีกฝ่ายพูดแต่ภาษาจีน เมื่อตนรู้ว่าถูกหลอกจึงตัดสินใจโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจสน.ปทุมวันให้มายังที่เกิดเหตุ จากนั้นไม่นานประมาณสิบนาทีมีหญิงชาวไทยซึ่งเป็นแฟนกับ เอ็ม อาร์ แอล โอ เอ็น จี ที ไอ เอ เอ็น ได้เข้ามาโวยวายใส่ตน ถามว่าไม่รู้เหรอว่าเลขบัญชีนี้เป็นมิจฉาชีพ เมื่อเจรจาไม่รู้เรื่องตนได้รับความเสียหาย จึงเดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสน.ปทุมวัน ซึ่งขณะนี้ผ่านมากกว่าสองเดือนแล้ว พนักงานสอบสวนมีเพียงการสอบปากคำตนกับคู่กรณีไปแล้วเท่านั้น จึงรู้สึกว่าคดีความยังไม่คืบหน้า เป็นเหตุที่ต้องมาร้องเรียนพร้อมกับนางสาวเพ็ญพรที่บกสอทหนึ่งในวันนี้ เพื่อให้ตำรวจไซเบอร์รับคดีนี้มาดำเนินการ ไม่อยากให้มีเหยื่อรายอื่นถูกหลอกแบบนี้อีก ขณะที่พลตำรวจตรีชัชปันธการระบุว่าหลังจากนี้จะให้ทั้งสองเข้าให้ปากคำกับทีมพนักงานสอบสวน สอทหนึ่ง เพื่อนำข้อมูลไปดำเนินการสืบสวนสอบสวนทางคดี เรื่องนี้ทางตำรวจท้องที่ได้รับแจ้งความดำเนินการทางด้านคดีแล้ว ซึ่งตำรวจสอทหนึ่ง จะลงไปตรวจดูในเรื่องทางเทคนิคและเส้นทางการเงินดิจิทัลเพิ่มเติมคู่ขนานกันไปกับตำรวจท้องที่ ยอมรับว่าเงินสกุลดิจิทัลค่อนข้างจะตามคืนได้ยาก แต่ทางตำรวจจะเร่งวิเคราะห์และหาทางเพื่อให้สามารถติดตามเงินคืนและระบุตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ พร้อมฝากเตือนประชาชนว่าการซื้อของทางออนไลน์นอกจากจะต้องระมัดระวังมิจฉาชีพที่ทำเพจหลอกซื้อขายแล้ว ต้องระมัดระวังเรื่องการโอนเงินโดยเฉพาะสกุลดิจิทัลที่มิจฉาชีพชอบนำมาใช้และตามคืนได้ยาก หากพบเห็นลักษณะการซื้อขายที่เป็นการโอนเงินดิจิทัล ขอให้ระมัดระวังว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพได้ ทางที่ดีควรโอนเป็นเงินปกติจะดีกว่า